ความเพียรไหว้ครู หกสิบแปด มหาจักรพรรดิยอดรวย วันที่ เจ็ดสิบเอ็ด สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาวสุจิตรา ยิ่งกำแหง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. <coughs> Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro ปุริสทัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานีถาภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิวา อันตลิเค สัพเพวะภูตา สุมนาภวันตุ อโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิ ภูตานิสาเมทัสสะเพเมตังกโรธมานุสิยาปชายาทิวาจรัตโตจหิรันตเยภลิง ตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตา ยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอิทธาตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยะชัชชะคาสักกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัท สมัตถิกิจเจ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปนวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะ ริกัญญมาหุสมาธินาเตนะโสมะนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานา มหปลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหรัตถมุทังนิพพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยทินทขีโรปทวิงสิโตสิยาจตุภิวาเตภิอิสัมปะกัมปิโย ตถุปมังสัมปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจปันสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีรปัญเยนะ สุทัสสิตานิ กิจจาปิเต โหนตุ ภุสัพพะปะมัตตานะเต ภวัง อัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สหวัสสทัสสนาสัมปทายะตายะสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตจาสีลัพพตัง วาปิยทัตถิกิจจิ จตุหาปาเยหิ จะวิปมุตโต ชะจาภิธานานิอภัพโภกาตุง อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปกัง กายเย นะวาจายุทาเจตสาวาอภัพโภโสตัสสะปฏิททายะ อภัพพตาติฏฐปทัสสวุตตา อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วนะปะกุมเพ ยะถาภุสิตะเขคิมหานมาเสปฐมัสมิงคิมเหตถูปมังธัมมะวรังอเทสยิ นิพพานะคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วโรวรัญญูวรโรวทาหโรอนุตตโร ธัมมะวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีณังปุราณังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะเตกิภวิสมิง เตขีนาพีชา อวิรุหิชันทา นิพพันติธีรายะทายัมปัตถิโป อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตลิเค ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธัง นัมสสามะสุวัตถิโหนตุ <coughs> ยานีถาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนัมสสามะสุวัตถิโหนตุ ยานีถาภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวาอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนัมสสามะสุวัตถิโหนตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวรามติกันโต นิพพุโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวันวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสนิจังวุชาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา คยายัง วิหารติ คยาสีเสสัตถิง ภิกขุสหัสเสนะ ตัตถโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ สัพพัง ภิกขเว เวทิตัง กิจจะ ภิกขเว สัพพัง อาทิตตัง จักขุ ภิกขเว อาทิตตัง รูปัง อาทิตตา จักขุวิญญาณัง อาทิตตัง จักขุสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง จักขุสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะขินา โทสะขินา โมหะขินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามรเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ โสตัง อาทิตตัง สัทธาอาทิตตา โสตวิญญาณัง อาทิตตัง โสตสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง โสตสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะขินา โทสะขินา โมหะขินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามรเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตันติ วทามิ ฆานัง อาทิตตัง คันธาอาทิตตา ฆานาวิญญาณัง อาทิตตัง ฆานาสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง ฆานาสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะขินา โทสะขินา โมหะขินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามรเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ ชิวหาอาทิตตา รสาอาทิตตา ชิวหาวิญญาณัง อาทิตตัง ชิวหาสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะขินา โทสะขินา โมหะขินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามรเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ กายโยอาทิตโต โพธัพพาอาทิตตา กายวิญญาณัง อาทิตตัง กายสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง กายสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตัง อาทิตตัง ราคะขินา โทสะขินา โมหะขินา อาทิตตัง ชาติยา ชรามรเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ มโนอาทิตโต ธัมมาอาทิตตา มโนวิญญาณังอาทิตตัง มโนสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะขินา โทสะขินาโมหขินาอาทิตตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวเก จักขุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติโสทัพเพสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสสะปัจ โสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติฆานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติฆา นะวิญญาเนปินิพพินทติฆานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทัง ฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติรเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโพธัพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติ มโนวิญญาเนปินิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติขีณาชุ ขีณาชาติวุสิตังพมหจริยังกตังกรณียัง นาปรัง อิทัตตายาติปชานาติติอินทมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปนะ เวยกราณสมิง พัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ สิบสาม Anattalakkhaṇasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiyā bhikkhū āmantesi: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā aniccā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissaṃsu, nayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ mā hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, เอตัง มะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตัง กิง มัจจถะ ภิกขเว สัญญา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมานุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตัง กิง มัจจถะ ภิกขเว สังขารา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมานุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตัง กิง มัจจถะ ภิกขเว วิญญาณัง นิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมานุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโสหะมัสสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตัสมาติหะ ภิกขเว ยังกิจจิรูปัง อตีตานาคตปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังรูปัง เนตัง มะมะ เนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมาปัญญายะทันทัพพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตัง มะมะ เนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมาปัญญายะทันทัพพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพา สัญญาเนตัง มะมะ เนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมาปัญญายะทันทัพพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา เยทูเรสันติเกวา สัพเพสังขารานิจจัง มะมะ เนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมาปัญญายะทันทัพพัง ยังกิจจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอลาลิกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณัง เนตัง มะมะ เนโสหิมัสสมิ เนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมาปัญญายะทันทัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวะ โก รูปัสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายปิ นิพพินทติ สัญญายปิ นิพพินทติ สังขาเรสุปิ นิพพินทติ วิญญาณสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิรัชชติ วิราคาวิมุตจติ วิมุตตสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณา ชาติวุสิตัง พมหจริยัง กตัง กราณียัง นาปรัง อิทธตายาติ ปชานาตีติ อินทัมมโวจา ภควา อัตตมนา ปัญจวัคคียา ภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะปนาเวยะกะละนะสมิง ภัญญมาเน ปัญจวัคคียานัง ภิกขุนัง อนุปาทายะ อาสะเวหิ จิตติตานิ วิมุจจิงสูติ